จ้อยเนี่ยว่าจำได้ว่าเหมือนมีคนคนหนึ่งอายุประมาณ 55 ปีรุ่นราวคราวเดียวกับผม ขาขาดเหมือนใส่ขาเทียมน่ะ ถึงโคน
สุดท้ายคือมันมีจริงนะฮะ
ใช่
ถ้าเราฟังจากทางด้านของสารวัตรสืบคือมีแต่นั่งอยู่คนละห้อง
ค่ะ ใช่
เอ้าแล้วลุงรู้ได้ยังไงวะ
อืม
ลุงรู้ได้ยังไง ก็แสดงว่าลุงต้องโดนจริงหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ เพราะตำรวจเขาบอกไม่มี แต่ลุงบอกเอ้ามันมีคนใส่ขาเทียมอ่ะ
ใช่
แล้วลุงบอกก็มันคุมหัวผม
ค่ะ
อาเฮียเนี่ยมันพาผมไป
อืม
นี่ฮะ วันนี้ผมให้ฟังสารวัตรท่านแจงดีกว่า เดี๋ยวหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้เอาฟังฮะ
นั่งสอบที่ไม้หินอ่อนนะครับ จากนั้นเชิญตัวไปสอบที่โซฟาข้างบนนะครับ ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการนะครับ พอตอนคืนเราก็นั่งสอบที่โซฟาอีกนะครับ ห้องปฏิบัติการเราเปิดแอร์อยู่แล้วนะครับ ไม่มีโซ่นะครับ ไม่มีการใส่เครื่องพันธนาการนะครับ แล้วก็ไม่มี การใช้ถุงดำครอบหัวแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งก่อนผมรายงานตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้วนะครับ ตรวจสอบผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนนะครับ ทุกคนยืนยันว่า ไม่มีการทำร้ายร่างกายหรือว่าบังคับขู่เข็นแต่อย่างใดนะครับ
ถ่ายลักษณะขาด้วยเลยคุณห้องนั้นไหมคะ
อยากเล่นกันมาก
เป็นเจ้าหน้าที่ฮะมีนะครับ
ตำรวจเหรอ
หลังจากนั้นครับ
เป็นตำรวจไหมคะ
ใช่ครับผม
เป็นชุดที่ปฏิบัติหน้าที่เลยไหมคะที่เป็น
เป็นเจ้าหน้าที่ด้านธุรการครับไม่เกี่ยวกันครับผมครับผม
เขามีการเข้าไปพูดคุยกับลุงเปียกบ้างไหมคะ